สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Supattra YoottawarachaiChannel นะคะค่ะอันนี้ก็ดิฉันมานั่งรับประทานอาหารนะคะร้านหรูๆนิดนึงค่ะร้านหรูๆนิดนึงอันนี้ก็เฉพาะมื้อกลางวันค่ะ คืออันนี้เป็นส่วนประกอบท่านเองที่ฉันมาทานมังสวิรัติค่ะแล้วก็คนก็ไม่เยอะมากนะคะเพราะว่าร้านราคาค่อนข้างสูงค่ะก็ทานมื้อเดียวค่ะก็จะบอกว่า แนะนำว่าเคล็ดลับที่นำไปสู่ความสำเร็จก็จะมีในเรื่องของ EQ EQ IQ นะคะแล้วก็โครงสร้างทางสังคมก็คือ connection ด้วยนะคะค่ะก็ EQ ความฉลาดทางอารมณ์ใช่ไหมคะ แล้วก็ความฉลาดทางสติปัญญามาจากการฝึกฝนนะคะมีความคิดสร้างสรรค์มี ความสามารถความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญความชำนาญนะคะความรอบรู้ค่ะเหล่านี้นะคะก็ฝึกฝนได้ค่ะดิฉันก็ฝึกฝนอยู่นะคะอายุ48แล้วก็ยังไม่ทิ้งค่ะฝึกฝนให้ชำนาญค่ะ แล้วก็ความฉลาดทางอารมณ์ค่ะก็ต้องควบคุมอารมณ์ให้ได้ดิฉันก็หลุดหลายครั้งนะคะค่ะ ความโมโหหรืออะไรเนี้ยค่ะ ก็แต่ต้องระวัง ใน <laughs> เรื่องของการหมิ่นประมาทนะคะกฎหมายหมิ่นประมาทค่ะ และ การเข้าสังคม connection ก็เลือกเข้าสังคมที่ดีนะคะเลือกเข้าสังคมที่ดีค่ะกับคบกับคนดีค่ะ คนไม่ดีก็เรารู้เป็นเพื่อนเราก็มีแต่ว่าเราก็ เรียนรู้ให้เท่าทันเขานะคะค่ะก็ต้องรักเขาค่ะต้องรักเขาเพราะว่าพระเจ้านะคะดิฉันศรัทธาในพระผู้เป็นเจ้านะคะค่ะ องค์จิตจักรวาลพระบิดาแห่งจิตวิญญาณพระผู้เป็นเจ้าเหนือสรรพสิ่งทั้งปวงท่านสอนให้รักทุกคนค่ะทั้งคนดีและคนไม่ดีนะคะเพราะฉะนั้นก็เวลาเข้าสังคม เข้าสังคมที่ดีแต่เวลาอยู่ในสังคมนะคะเจอคนไม่ดีก็ต้องเมตตาค่ะมีความอดทนอดกลั้นและให้อภัยมีเมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขานะคะค่ะแล้วก็การแต่งกายก็มีส่วนค่ะเสื้อผ้าหน้าผมนะคะให้เรียบร้อยนะคะ แล้วแต่ค่ะถ้ามีทรัพย์เยอะก็แบรนด์เนมได้ค่ะทรัพย์ไม่เยอะก็199ดิฉันก็แต่งมาแล้วนะคะตอนสมัยเป็นสาวค่ะก็ใส่ได้สวยงามค่ะนะคะอยู่ที่รูปร่างผิวพรรณค่ะกระเป๋าก็แบรนด์เนมหน่อยนะคะเพราะในวัย48ละรองเท้าก็คัชชูนะคะให้เรียบร้อยค่ะ ค่ะกระเป๋าก็ขัดค่ะนะคะขัดทุกอาทิตย์รองเท้าขัดทุกวันนะคะค่ะ เพื่อให้หนังมันคงทนค่ะใช้งานได้นานนะคะค่ะอันนี้ก็เป็นส่วนประกอบที่ทำให้ประสบความสำเร็จได้นะคะเพราะว่าคนเรานี่ก็ชอบของสวยงามนะคะแล้วก็ความสุภาพเรียบร้อยค่ะเวลาเห็นก็เจริญหูเจริญตากับ คุณลูกค้านะคะค่ะโอเคค่ะงั้นคลิปนี้เป็นเท่านี้ดิฉันรับประทานอาหารละสั้นๆนะคะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ